พาพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพี่น้องมาขัวข้าวคั่วเด้อ ขัวไว้แต่ใส่ลาบจ้ะใส่ลาบใส่ก้อย นี่ก็ว่าสิก้อยอันก้อยขนมจีนก้อยข้าวปุ้นเนาะพี่น้องแล้วก็ว่าสิ ลาบหมูจ้ะ ขัวไปโลดเวลาเฮาเฮ็ดหยังกินมันก็สิได้ง่ายๆข้าวที่นำมาขัวนี่ ต้องข้าวเหนียวเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง เคล็ดลับ ถ้าคนอีสานแท้สิฮู้ว่า ข้าวคั่วที่นำมาคั่วนี่ ข้าวคั่วนี่คือต้องข้าวเหนียวเท่านั้นจ้ะเพราะว่าเห็น ข้อยเคยเห็นบางคนเพิ่นเอาข้าวเจ้ามาคั่วเพิ่นว่าใช้แทนกันได้ มันใช้ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดกินมันสิบ่แซ่บเด้อจ้ะมันสิบ่ได้รสชาติอาหารอีสานแท้ นี่ ข้าวคั่วก็สิประมาณนี้จ้ะออกมาสีนี้ สีเหลืองอุ้ยหุย งามๆพอดี ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ข่อยขากล้องข่อยสมาบ่คือแท้เนาะ อยากเอาขากล้อง ขนาดหนึ่งมาตั้งไว้เลยเพราะสิได้แบบ <coughs> มันบ่ มีคนถ่ายให้นะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบว่า เท่าที่เฮ็ดได้นะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วค่ะปิดเตา แล้วก็สิ เอาใส่เครื่องปั่นได้พี่น้องที่ปั่นพี่น้อง เครื่องปั่นอันนี้นี่สะดวกแฮงเลยจ้ะ น้อยๆกระทัดรัดจับสะดวก นี่จ้ะ หลังจากที่เฮาคั่วข้าวคั่วแล้วแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็สิข่อยก็สิเอามาใส่นี่เด้อจ้ะ นี่ฝาปิดจ้ะ บ่ยืดเยื้อเนาะพี่น้องเนาะย้านพี่น้องรำคาญว่ายายนี่ได้เฮ็ดหยังของลาวเนาะเพิ่นสิว่า ข่อยก็สิตักมาใส่เครื่องปั่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ด ถ้าเตาถ่าน ก็สิหอมกว่านี้อยู่จ้ะแต่ว่าเตาแก๊สก็ใช้ทดแทนกันได้หลายเติบอยู่จ้ะโอ้ย สำลักข้าวคั่วพี่น้อง ก่อนหน้านี้บ่ได้เปิดควันจ้ะ <coughs> ข้าวคั่ว เอาใส่รอบเดียวบ่หมดจ้ะ ก็สิเหลือคากระทะเอาไว้นี่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ สิปั่นให้หมดจ้ะเพราะว่าเอาไว้เพิ่นสิเป็นกลิ่นหืน <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้อง <coughs> โอ้ยปั่นคั่วบักพริกกะโลด หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิปั่นนะจ๊ะเอาฝาปิดจ้ะ ฝาปิดนี่ก็บ่ได้ล้ำบ่ได้มากมายเลยพี่น้องก็ นี่จ้ะฝาปิดแล้วข่อยก็สิกดเด้อพี่น้องพอดีข่อย นี่ <coughs> โอ้ยสูนแห้งสูนเป็นขัวพี่ก็โลดพี่น้องเอ้ย เครื่องง่ายกระทัดรัดเท่านี้จ้ะ ข้าวคั่วเอาไว้สำหรับลาบก้อย อ่อม หรือว่าเป็นก้อยข้าวปุ้นก็แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าซุปบะเขือ ซุปบะเขือบางคนมันก็ใส่บางคนมันก็ใส่ในง่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเป็นไดพี่น้องงามบ่จ้ะ หลังจากนั้นก็สิเอาใส่ขวดโหลได้จ้ะที่นี่ ขวดโหลแล้วก็สิ โอ้ยอันนั้นขวดโหลน่ะอันเก่าเขาสิได้ถ่ายออกเลยนี่เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึงจ้ะ เอาสิบ่ผสมกันเนาะพี่น้องอันนี้มันข่อยคั่วไว้2 อาทิตย์ที่แล้วจ้ะข่อยสิเทออกข่อยสิก้อยข้าวปุ้นข่อยว่า สิเฮ็ดน้ำตกน้ำกับปานนั้นล่ะจ้ะจักสิเฮ็ดหยังก่อนแต่ว่าก็สิก้อยข้าวปุ้นก่อนเพราะว่าเอากุ้งออกมาไว้ล่ะ นี่ บ่ต้องละเอียดมาก จ้ะ กำลังพอดีเลยพี่น้อง เฮาก็เอาใส่ขวดโหลไว้จ้ะเฮาก็ ถ้าเอาไว้โดนไปเกินเดือนหนึ่งเขาว่ามันสิเหม็นหืน แต่อย่าให้เกิน2 เดือนได้จ้ะ แต่ว่าเฮามีเครื่องนี่เฮาบ่ต้องอันนี้ดอกเฮาบ่ต้องเสียเวลาโขกโขกใส่โคกมันโขกยากจ้ะ โอ้ย มันบ่ละเอียดพี่น้องเขาจะได้ปั้นใหม่เลยนี่ เอาใส่อ่อมก็แซ่บเลยพี่น้องอ่อมหมู อ่อมหมูอ่อมเนื้อนี่ก็แซ่บนะก่อนจะยกลงนี่ข้าวคั่วเอาใส่เลยเด้อแซ่บคักหอม หลังจากนั้นอันนี้เป็นข้าวคั่วเก่าเด้อค่ะพี่น้องที่ข่อยถ่ายออกจากขวดโหลนี่จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ข้าวคั่วหอมๆไว้จะ <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆพี่น้องเลย ข้าวคั่วอ้ายข้าวคั่ว ผงข้าวคั่วนะพี่น้องข้าวติดคอจ้ะเป็นแบบละอองเพิ่น หอมๆเอาไว้จะใส่ลาบใส่ก้อยใส่อ่อม อ่อมเนื้ออ่อมหยังก็ว่าไปตอนที่ยกลงก็เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด บ้านเฮาก็เอาใส่อ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมปลา ว่าไป อาหารแบบประเภทลาวๆนะจ๊ะประเภทอีสานอีสานนะจ๊ะ จ้ะ เฮาก็เฮ็ดไว้จังซี่มันได้เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วมันสิบ่ได้เฮ็ดดู แนะนำนี่ เครื่องก็บ่ใหญ่เกะกะซ้ำนะ ซ้ำกาน้ำจับมือนะจ๊ะ ง่ายดีสะดวก <coughs> นี่เป็นข่อยบ่ได้ซื้อพี่น้องเป็นอภินันทนาการจาก อหย่างละเภสัชเพิ่น ย้ายของออกจากเฮือนเก่าเพิ่นเขาเจ้าจัดบ้านใหม่เขาเอิ้น เขาเจ้าให้ไปขนเอาไปขนเอาเนาะของฟรีพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ